เป็นลูกเราปาหนุ่มน้อยหนุ่มหล่อๆของเราให้ตกน้ำได้
กอดกันอีกแล้ว
60 บาทครับได้กระสุน10 นัดยิงปืนได้ ยิงปืนได้ ยิงดีท่านมีรางวัลนะครับเรามีรางวัลจากอรินทราช นะครับเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองบัญชาการตำรวจนครบาลของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ พี่น้องที่ผ่านมานะครับอย่าผ่านไปเลยท่านเข้ามาบูธของเรานะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านจะได้รับความตื่นเต้นมากมาย นะครับ
เขาอยากจะออกตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ท่านจะได้รับความตื่นเต้นมากมายนะครับ
รู้สึกดีเลย
ท่านก็จะมีปลาหนุ่มน้อยตกน้ำ เราคัดหนุ่มหล่อที่สุดของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ไม่เป็นไรค่ะ นะคะสามารถ นะคะจากกิจกรรม
มาให้เราปลา30 บาท
เหลือลูกละ30 บาทเท่านั้น
นะครับไม่มีที่ไหนอีกแล้ว ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับมีที่นี่ที่เดียว30 บาทปลาได้ทุก
เลย
นะครับ ปลาได้ทุกหนุ่มนะครับ ในส่วนของสนามยิงปืนครับ เรามีสนามยิงปืนมาให้ท่าน
หรือว่าใครจะจับทั้ง 3ลูกก็ได้
โดยครูฝึกที่มีความชำนาญเรื่องอาวุธ น้องๆยิงแต่ในเกมไม่มันครับมายิงของจริง ยิงดีเรามีรางวัลให้ นะครับเรามีรางวัลให้ ในส่วนของพี่น้องประชาชนครับท่านมาเที่ยวงานกาชาดแล้วนะครับระวังสิ่งของของท่านด้วยกระเป๋าครับสะพายด้านหน้านะครับโดยเฉพาะช่วงที่เบียดเสียดคนเยอะๆให้ระวังเป็นพิเศษนะครับ ท่านเห็นบุคคลต้องสงสัย เห็นบุคคลที่คาดว่าน่าจะก่อเหตุร้าย น่าจะลักวิ่งชิงปล้น ท่านแจ้งตำรวจเราได้เลย
ได้เลย
ตำรวจเราอยู่ทั่ว
เอาหัวใจ
สนาม แห่งนี้ณสวนแห่งนี้เรามีตำรวจอยู่ทุกจุด
ด้วย
นะครับเรามีตำรวจทุกจุดช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้กับตำรวจด้วยนะครับ
มาร่วม
ตำรวจคือประชาชนประชาชนคือตำรวจนะครับ ตำรวจนั้นได้ข้อมูลได้เบาะแสจากพี่น้องประชาชนแจ้งมา
น้องจ๋าระวังรถด้วยนะคะระวังรถด้วยนะคะรถกำลังจะถอยอยู่ข้างบนค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น ประชาชนคือตำรวจตำรวจคือประชาชนนะครับท่านผ่านมานะครับอย่าเพิ่งไปแวะชม บูธของสำนักงานตำรวจแห่งชาติสักเล็กน้อย มาเป็นกำลังใจให้พิธีกรสักเล็กน้อยก็ได้ครับ
ได้ค่ะพี่
ยิ้มหวานๆมาก็ได้นะครับหรือจะไปยิ้มหวานๆให้กับหนุ่มหล่อกล้ามโต30 บาทนะครับ30 บาท ได้เลยนะครับหรือ ใครจะยิงปืน ชอบความท้าทาย ชอบความท้าทายเรามีสนามยิงปืนให้ นะครับเรามีสนามยิงปืนให้มีเหรียญให้เรียบร้อยนะครับ
แต่
หรือจะขี่ม้าแคระนะครับด้านหลังได้เลยนะครับด้านหลังหนุ่มน้อยตกน้ำเรามีม้าแคระนะครับให้กับพี่น้องประชาชนนั้นได้ขี่ไปเล่น ซึ่งม้าตัวจริงม้าใหญ่นะครับเราก็เดินออกตรวจรักษาความปลอ ภัยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ พี่น้องประชาชนผ่านมานะครับอย่าผ่านไปเลยและ ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเรามีสิ่งดีๆเรามีสิ่งที่ ให้ท่านมาประลองฝีมือ เรามีหนุ่มหล่อๆครับหนุ่มหล่อๆกล้ามโตๆมาท่านปาเล่น30 บาทท่านปาได้ทุกหนุ่ม นะครับ30 บาทท่านปาได้ทุกหนุ่มนะครับสาวๆเชิญได้เลยครับเรามีหนุ่มหล่อนะครับ